ค่ะ คลิปนี้ก็มาพ้อกับพ่อยุทธเด้อค่ะ
ให้หยังอีก
ยายเวอร์กำลังหาย
เดี๋ยวลากินก้อนเดี๋ยวจังเสาเปียกจ้ะ อยากหลายบ่
อยากแต่บอกว่าไม่อยากหลาย
เอาเสียงก็เป็นจังซั่น
อยากหลายบ่
ก่ออะไรแห่งยา
เอา
เอาซ้ำนี่เอาหลายโอ้โห โยลงกินวะ
หัวนี่ ออกไป
มา คือกินจังซั่น อ่าทางนี้ได้ยังกินค่ะ
หลายหลายอย่างค่ะหลายอย่าง
หลายอย่าง พ่อ
แปดที่แปดยังกินซอยจุกันมายังอยู่ไก่
ซุปบักเขือมันบ่บูดบ่
จากบ้านผมไปสามโล
บ่
วันที่แปด
เพราะว่ามันอันนี้มันเหมิดมือเนาะ
พักไปแล้วพักเริ่มแล้ว
พักเริ่มแล้ว อืม
เก่าเนาะ
ไหว
เขาแล้วรอบนึง
หมกไข่ปลาแซ่บบ่
อืม หวาน อยู่ด้วยเนาะอยู่ลงมาหวานมากเลย
แม่ละจ้ะแต่ว่าลาวนี่ ได้เห็นหมกกระเด็น แมวนะเอา พริกมากเหนียวนี่ไว้มากินเผ็ด
เผ็ดทุกอันอันแก้วบองกับเผ็ดแต่ว่ามันสุกมันแซ่บดี
หวานหวาน
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำพ่อยุทธเด้อ
ค่ะ
สวัส
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
กินข้าวเด้อ
ข้าจะกินก็ได้วัดดี
ไปยึดมาแบบทุลักทุเลทั้งหลงท่อทางลง
ห้องว่าจัน
ห้องอยากนอนไว้อยากนอนห้อง
ให้มันเปิดกระจกห้องคนอื่นที่ลังมาเบิ่ง
ทางออกบ่บินเหรอ
ถ้าหลงกัน
บ่ได้หลงหนีอันนั่นยังว่านะเอาบอกกับบ่เสียกัน
นี่ก็สร้างบ่
บ้านนี้รถ
มีรถติด
ที่ว่าลง
มนุษย์เมียนี่เมียก็เดียวชนะมนุษย์ผัว
นั่น เขายังว่ามันติดแต่ว่าติดที่เขายังว่าติดจนว่าฮอดถึงฮอด
รถติด
เจ็ด
รถติดตั้งแต่
สิบกิโล
ออกจากทางวัดห้วยปราบจะว่าฮอดมอง
มันก่อสร้างเด้อจ้ะแถวนั้นนะ
เอามาให้ขึ้นไปซื้อมาตั้งแต่ปากทางถึงเนาะนัก
โยมเอาให้
อืม
ของเวที
แซ่บคัก เขาเฮียใส่ถุงเงินแล้ว
ตกมาหยังกระโดดแต่
คือจั่งอายฝนแท้
แม่นบ่รีบ
อืม
เอาแล้วไง
ไปไปไข่
ตกยังหรอ
ผู้ได้หูตัวบริสุทธิ์กับปักตัว
อย่าให้อย่าให้ยี่ถูกปักด้วยน้ำดีกว่า
หามือเรียนรถ ถ้ายังอีก
ใช่เสียอีกมามากิน
ผู้ได้หามือเด็ดแล้วเสียเอ็ด ก็คือมีมนต์ขังแต่ว่า
โลเจ็ดไปอีกได้อเด้อ ว่าจะปาดได้อีกเด้อ
ยังว่าผัวไอ้เฉินหลง มึงว่ามึงว่าคือบริษัทมึงว่าเป็นความบอกว่ามันเมียน ผัวไอ้เฉินหลง
ค่ะพี่น้อง เวทีก็กำลังตั้งค่ะรถกับ มาหมดแล้ว นี่เด้อค่ะ พี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อเวทีก็กำลังตั้งเด้อค่ะ ปลอดฝนค่ะมื้อนี้ปลอดฝน เบื้องเบื้องหลังค่ะเบื้องหลังตั้งเวทีเด้อ อันนี้เต้นน้องอุ๋งอิงอยู่นี่เด้อค่ะลูกสาวหลาเต้นอยู่นี่ แต่ตอนนี้น้องบ่ทันได้มาเด้อจ้า อันนี้มาถ่ายเห็นเบื้องหลัง ส่วนสิเป็นเวทีอันสวยงามได้ นี่ค่ะความสวยงามเบื้องที่อยู่เบื้องหลัง ค่ะรถชุด แดนเซอร์ก็เตรียมของกันค่ะเพื่อทำการแสดงขึ้นนี่ แดนเซอร์เตรียมของจ้า มาเด้อจ้า โค้งอาคาซาวะเด้อค่ะ เย็นนี้เจอกันสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดมีใจรักก็ตามมาที่โค้งอาคาซาวะเด้อค่ะ นี่สาวนิดเนตตี้ค่ะ คนกางเต็นท์ให้น้องอุ๋งอิ๋ง กำลังกางเต็นท์อยู่ เมื่อยบ่จ้าเมื่อยบ่ <laughs> น้องเนตตี้จ้ะน้องเนตตี้คนกางเต็นท์ให้น้องอุ๋งอิ๋งจ้ะ เต็นท์น้องก็จะอยู่นี่เด้อค่ะ มาเบิ่งรอบๆ จะเป็นที่จอดรถชุดรถขนค่ะเนี่ย ค่ะกว่าจะประสบสำเร็จที่สิเป็นเวทีให้เราได้รับชม กันก็ เมื่อยอยู่หั้นเดะค่ะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ค่ะ คลิปนี้บ่าวทูนก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมีใจรักก็ตามมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง โค้งอาคาซาวะนะคะ คืนนี้เจอกันค่ะ